ค่ะพร้อมค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมนายศักดิ์ชัย แตงฮ่อ ผู้สมัครนายกเมืองพัทยา หมายเลข 2นะครับ เมื่อวานนี้ก็ ไปสมัครที่เมืองนะครับ จับสลากได้เบอร์มาหมายเลข 2 ตอนเช้าๆนะครับ ก็มีการไปสัมภาษณ์เขาก็ถามว่าต้องการได้เบอร์ไหน นะครับ ผมก็บอกว่า สำหรับคตินิยมความเชื่อหรือคนที่เขาเชียร์เนี่ยเขาก็อยากให้ได้หมายเลข 1แต่ผมก็บอกว่าสำหรับผมแล้วนะหมายเลขไม่สำคัญนะครับ มันสำคัญที่กรรม กรรมก็คือการกระทำถ้าหากว่าเราคิดดีทำดี เราก็จะได้ดี อันนี้ตั้งแต่พ่อแม่ครูอาจารย์สอนมานะครับ แล้วก็ผลการจับสลาก ได้หมายเลข 2 เขาก็มาถามว่า พอใจไหมคะที่ได้หมายเลข 2 ผมบอกพอใจมาก หมายเลข 2 คืออะไร นี่คือสัญลักษณ์ของชัยชนะ victory มิติที่ 2 ของการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องที่ 3 ของการเปลี่ยนแปลงก็คือการให้บริการ One Stop Service One Stop Service ต้องไม่ใช่คำพูดที่สวยหรู แต่ไม่สามารถให้บริการกับพี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริง เราเคยตั้งศูนย์บริการศูนย์ดำรงธรรมอำเภอบางละมุง เคยเปิดเว็บไซต์อำเภอบางละมุง เราจะผลักดันให้เมืองพัทยาของเราเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวเบอร์หนึ่งของไทยและภูมิภาคเอเชีย ฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับ การบริหารการตลาดเชิงรุก โรดโชว์ทั้งในและต่างประเทศ ทำอย่างไรเราถึงจะ ทำให้ พี่น้องชาวไทยนะครับ พี่น้องเราก็ขาดเงินทุนในการประกอบอาชีพ หรือว่าผลิตอะไรขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ไม่มีสถานที่วางขาย ผมก็มาคิดว่า เราก็จะต้องจัดตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชนเมืองพัทยาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ย ให้กับ พี่น้องที่อยู่ในชุมชนต่างๆเนี่ย 42 ชุมชนเนี่ย ในเบื้องต้นชุมชนละ 2 ล้านบาท นั่นคือเรากำลังจะบอกว่าเรากำลังจะให้ความสำคัญกับกรรมการชุมชน ทั้ง 15 คนที่เขาเป็นกรรมการชุมชนเนี่ย เพราะอะไร เพราะเขาเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิด กับพี่น้องประชาชน เขารู้จักพี่น้องประชาชนว่าใครทุกข์ยากใครลำบากอย่างไร นะครับ การตั้งกองทุนไปเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับเราให้เครื่องมือนะครับ ที่เรามักจะได้ยินคำพูดบ่อยๆว่าให้เครื่องมือ สอนวิธีการจับปลา แต่เราจะต้องทำให้ครบวงจร ที่ผ่านมาผมอยู่กับราชการมาทั้งชีวิต บางทีมีโครงการมาจากส่วนกลาง ส่วนต่างๆ ก็พยายามทำให้โครงการมันเสร็จไป แต่ว่ามันจะได้ประโยชน์หรือไม่ การจะได้ประโยชน์หรือไม่เนี่ยต้องถามนะครับ ต้องถามพี่น้องประชาชนว่าจะเอาอะไรไปให้เขาเนี่ย เขาจะเอาไหม นะครับ ถ้าเราไปยัดเยียดให้เขาแน่นอนนะครับ มันก็ทำให้โครงการเสร็จไป เบิกจ่ายงบประมาณกันแล้วก็แล้วไป แต่ นะครับ แต่ผมเชื่อมั่นว่ากรรมการชุมชนทั้ง 15 คนจากประสบการณ์ของผมเนี่ยเป็นนายอำเภอ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ทางภาคอีสานเนี่ยสมัยนั้นก็มีกองทุนหมู่บ้านนะครับ ให้แต่ละหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านละ1 ล้านบาท เขาก็ไปบริหารจัดการ เขาก็ดูแลพี่น้องประชาชนของเขา ได้
ตรงไหนครับ
เข้าถึงพี่น้องประชาชนให้เขาได้ทราบ ข้อเท็จจริงว่า เราจะมาทำอะไร เห็นไหม